ในยุคที่หลายธุรกิจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กันทั่วหน้า กลุ่ม Micro SME เป็นอีกกลุ่มที่ไม่มีศักยภาพในการหาช่องทางตลาดใหม่ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว จึงเดินหน้าจัดหาช่องทางตลาดเพิ่มยอดขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้แนวทางสสว connect เชื่อมคน เชื่อม SME เชื่อมโลก จับมือพันธมิตรสนับสนุน SME ทุกภูมิภาค ผ่านโครงการต่างๆ พร้อมจัดงานจับคู่ธุรกิจและงานแสดงสินค้าอีก 37 ครั้ง หวังกระตุ้นยอดขาย คาดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า 13,000 ล้านบาท ช่องทางออนไลน์ที่สสว จะเข้าไปช่วยผู้ประกอบการ เช่นจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการทำธุรกิจออนไลน์ ทั้งการบริหารจัดการธุรกิจ การเขียนเนื้อหาสินค้า เทคนิคการถ่ายภาพ โลจิสติก digital marketing โดยตัวอย่างหนึ่งก็คือยักษ์ไทยอินเตอร์เนชั่นแนลแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์สัญชาติไทย ที่ได้รับการสนับสนุนจนเป็นที่รู้จักของต่างชาติมากขึ้น ส่วนตลาดออฟไลน์เน้นรูปแบบงานแสดงสินค้าการจับคู่ธุรกิจ ซึ่งขณะนี้มีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า 11,000 ราย สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 11,500 ล้านบาท โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศ ปีนี้จะมุ่งตลาดจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน บาเรน อินเดีย และอาเซียน
ไปเนี่ยผู้ประกอบการที่ยังมีรูปแบบการค้าขายอยู่หลากหลายเนี่ยก็หันกลับมาที่นี่นะครับก็มาดูช่องทางตลาดที่สสวเตรียมไว้ให้นะครับถ้าเราจะอุดหนุนกันเองเนี่ยมีทางเดียวก็คือต้องซื้อที่ตัว SME โดยตรง หรือไม่ก็ต้องได้ไปเจอกับตัวของ คนค้าขายโดยตรงเลยนะครับอย่างในตลาดวันนี้เรามีตลาดอีกอันหนึ่งที่เป็นไซส์ลงไปถึงระดับไมโครก็คือตลาดที่เป็นกองทุนหมู่บ้านร่วมกับสสวนะครับแปลว่าตัวของผู้บริโภคเองครับ เลือกซื้อจากแหล่งตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะส่งเสริมทั้งสองส่วนนะครับทั้งในส่วนของผู้ประกอบการเองที่มาเลือกช่องทางที่อยู่กับเรากับในส่วนของตัวผู้บริโภคเองนะครับก็มาช่วยกันอุดหนุน SME นะครับ
เข้ามาช่วยเหลือนะครับสนับสนุนนะครับก็ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับเป็นที่ปรึกษาในส่วนของ digital marketing นะครับต่างๆที่ผมได้ผ่านสัมภาษณ์มาคัดเลือกเข้ามาอบรมนะครับก็ทำให้เราได้เพิ่มเติมความรู้ความสามารถนะครับในการที่จะไป เขาเรียกว่าขึ้นระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ ยกเว้นนอกจากอาลีบาบาแล้วยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆอีกนะครับที่สามารถสนับสนุนให้เราไปได้มากกว่าแพลตฟอร์มเดียว